ต่อไปมาดูที่คันนี้นะครับ ปลายเบ็ดโค้งหาน้ำอีกแล้วนี่ อุ้ย อุ้ย ต่อไปมาที่คันนี้นะครับ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ แล้วก็พรานมิตร แล้วก็แม็กนะครับ แล้วก็มาเจอกันตอนจะมืดแล้วนะนายพราน วันนี้เอาเบ็ดออกกี่คันครับ
สี่สิบ
สี่สิบ เนาะ พอเราหาเหยื่อได้เท่านั้นใช่ไหม แล้วหมายเนี่ยเราไปหมายไหนนายพราน
ริมถนน
หากินริมถนนกันอีกแล้วนะ เหยื่อเป็นเหยื่อเขียดเนาะ
ใช้ใช้เหยื่อเขียด
เรายังไม่เคยลงกับเหยื่อเขียดกันเลยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปจัดสคริปต์หนึ่งครับ หมายริมถนนเหยื่อเขียดนะ เบ็ดสี่สิบคันครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนการปักเนี่ยเดี๋ยวผมตัดออกเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปช่วยกันปัก แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนช่วงหัวค่ำเนาะเดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี เนี่ยไปกู้เบ็ดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัดไว้ก่อน มาครับทุกคนได้เวลามากู้เบ็ดกันนะ มาเริ่มที่คันนี้ครับแม็กบอกว่า โดนอยู่นั่นนี่ อ่ะดูว่าอุ้ยน้องไงตัวเห็นแล้ว นั่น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 ครับ คันแรกเลยนะนี่ โอ้โห เปิดหัวหมานเลยครับ ปลาอะไรปลาช่อนไหม เอา
เหยื่อได้นะ
โอ้ ใส่ย่อมย่อมครับ แม็กเปิดหัวโดนก่อนเพื่อนเลยนะ ของพี่โรดคืนนี้ พี่โรดมีมาปักกี่คันนะ
สิบคันครับ
มีมาเล่นสิบคันเนาะ อ่าเดี๋ยวดูของพี่โรดเขาจะได้อะไรบ้างครับ ก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันน่ะ มาหากินด้วยกันครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ปักไว้อีกฮะ ต่อไปมาดูที่คันนี้นะครับ ปลายเบ็ดโค้งหาน้ำอีกแล้วนี่ ดูนะ ตัวยังอยู่ไหม โอ้ พันป่าอยู่นั่นนะในพาน ยังอยู่เปล่าตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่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  อยู่ อยู่ครับ พันป่าแข็งเลยอะ เอานู่น เอาอุ้ยใหญ่เนี่ย โอ้โห แม็กมันโดนสองตัวติดแล้วครับ โอ้โห ดูนะนี่ โอ้โห ไซส์อย่างนี้ชื่นใจครับ เท่าแขนเลยนี่ แหม แม็กเล่นสองตัวแล้วนะ <laughs> เอานับสองครับค่ำนี้ พี่โรดก็เหลาเบ็ดใหม่มาได้สิบคันนะพี่ <laughs> เอามาเล่นซะก่อน เดี๋ยวดูว่าเบ็ดใหม่พี่โรดสิบคันนี่จะได้เรื่องไหมนะพี่โรดเนาะ <laughs> เอาแต่เราสองตัวแล้วครับคืนนี้ มาดูที่คันนี้นะครับ คันสั่นอีกแล้วนี่ อุ้ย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  น่าจะพอมีไซส์อยู่เนาะในพาน ดูนะครับ โอ้ยไซส์ใหญ่อยู่ นี่ โอ้โห นี่ครับ โดนอีกหนึ่งตัวแล้วนะ อ้าว ตัวที่สามของค่ำนี้ครับ ไปต่อครับ <laughs> โดนนะ ตัวย่อมย่อมครับนี่ เอาแม็กดึง โอ้ ตัวไม่ใหญ่ครับ อ่ะ ไปขึ้นฝั่งก่อน <laughs> ตัวที่สี่นะครับ ไซส์ทำเหยื่อชะโด <laughs> ไปกันต่อครับ คันนี้คันสุดท้ายนะครับ เหยื่อยังอยู่ ก็เดี๋ยวกลับไปสรุปปลากันที่บ้านนะครับ มานะครับ กลับมาบ้านแล้วนะ มาดูปลาคลิปนี้ครับ คำนี้ได้สี่ตัว ก็ใหญ่ๆสองตัวแล้วนี่ นี่ครับ เท่าน่าจะเท่าแขนได้ในไซส์เนี่ย แล้วก็ไซส์เหยื่อชะโดอีกสองตัวเนาะ ก็เดี๋ยวคืนนี้แยกย้ายกันพักผ่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอน เช้าตอนมาเก็บกู้อีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ จังหวัดตราดฝนตกอีกแล้ว <laughs> พานมิตรต้องใส่เสื้อกันฝนกู้เบ็ดนะ โดนเหรอ เอ้า เมื่อคืนคันนี้ก็ได้นะ เอ้ย คันแรกโดนอีกแล้วครับนี่ โตปะ ชักเลย ชักเลย ปลาอะไร โอ้ ปลาช่อนใหญ่ด้วยนี่ ตายครับแต่ว่า เมื่อช่วงค่ำตรงนี้ครับก็ได้ไปตัวหนึ่ง เช้านี้จะถ่ายยากนิดนึงนะครับ ฝนตกตลอดเลยนี่ โดนแล้วนะนายพรานหนึ่งตัว แม่ ตายไปหายครับ อ่ะไปกันต่อครับ คันนี้ก็โดนครับ <laughs> โอ้ยทำไมหัวลอยอีกแล้วนายพราน ตายอีกแล้วมั่งหึ โอ้ หัวค่ำก็มากู้นะแต่ทำไมปลาติดตายหมดเลยครับ โอ้ตัวนี้ก็ไซส์สวยเลยเนาะ ดูเลย ตัวที่สองนะตายคู่แล้วนายพราน เอาแต่ก็ยังได้ครับผม ต่อไปมาดูคันนี้ครับ คันนี้คันของพี่โรดเขาเองโดนนี่ โอ้ดึงคันโน้มเลยครับ ยังอยู่ไหมนี่ เอาเบ็ดสิบคันนะพี่โรดนะ เมื่อคืนไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อุ้ยอุ้ย ดึงอยู่ใช้ได้อยู่นั่นน่ะเอานี่ โอ้ บวกหนึ่งแล้วครับ <laughs> เอา ไปกันต่อครับ <laughs> กู้เบ็ดท่ามกลางสายฝนนะ เอ๊ะดูพันมิตรเขาใส่ เสื้อกันฝนยังไงเนี่ย <laughs> กลัวเสื้อกันฝนเปียกเหรอ
แต่แบบนี้มันจะได้ไม่รุงรังไง
อ๋ออ๋อ
มันจะได้ไม่พอง
มันจะได้ไม่โป่งๆเนาะ คันนี้โดนอีกครับ ลอยตรงเต่งเลยนี่ โอ้โห โดนถี่ๆเลยนะ กู้เบ็ดเพิ่งได้ราวๆสัก ยังไม่ได้สิบคันนะนายพราน แม่โดนกันมาสามสี่ตัวแล้วครับ นี่ โอ้ยตัวนี้ก็ไซส์ประมาณข้อมือครับ โอ้ฝนลงหนักอีกแล้วครับ อ่ะ รู้สึกว่าเช้านี้จะหมานกว่าเมื่อคืนนั่นนายพราน พอดีพกร่มมันด้วยนะครับก็เลยยังพอถ่ายได้ คันของพี่โรดหายครับ ปักไว้ตรงหัวท่อน่ะ ไม่เจอนะพี่ ไม่ปลาก็คนเนี่ยอย่างนี้นะ <laughs> เนี่ยครับมันเป็นริมทางอย่างเงี้ยคนขี่มาบางทีก็ ถ้าปลาดิ้นๆอยู่ก็ บางทีก็ทำใจไม่ไหว <laughs> ไม่เจอครับ หากันพักใหญ่แล้ว ก็เดี๋ยวไปคันอื่นๆต่อครับ คันนี้น่าจะหลุดเนาะนายพรานเนาะ
เออรุดแน่ๆ
กัดเขียดเหลือแต่หัวครับ
เหลือแต่หัวเขียดหน่อยนึง
คันนี้พี่โรดบอกว่าโดนนะ อุ้ยตัวใหญ่ด้วยอุ้ยตายอีกแล้วครับ โอ้โหอะไรนี่ ดู ข้อมือไปนู่นเนาะพี่โรดเนาะ โอ้ตายครับตาย ตายตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะนายพรานนะ
ไปตัวที่สามแล้ว
อ่าไหนยกโชว์หน่อย ขนาดหัวค่ำก็มากู้แล้วเนาะยังตายอ่ะ <laughs> เอาไปกันอีกครับ ต่อไปมาที่คันนี้นะครับ โอ้โห นู่นนู่นอ่ะพี่โรดลงครับ ลอยเต่งเลยนะพี่โรดนะ <laughs> ปลาช่อนครับ โอ้ใหญ่อยู่นี่ตัวนี้ <laughs> โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ตัวนี้สวยหน่อยครับ นี่ นับอีกหนึ่งครับ <laughs> ต่อไปมาดูที่คันนี้นะครับ นายพรานบอกว่า มีลุ้นอยู่นี่ เห็นดิ โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้โห วันนี้เป็นวันแห่งปลาช่อนจริงๆครับ นี่ โอ้อันนี้มีรอยอะไรอ่ะรอย จะโดนงูกินนั่นนี่ โอ้โหข้อมือครับนุ่น เอาอีกหนึ่งตัว
ตัวขนาดนี้งูยังจะเกยกัน
เออ โอ้โห
งูตัวเล็กนิดเดียวไง
ตัวนี้ยังดำยังสดอยู่เลยครับ เป็นวันของปลาช่อนจริงๆนะนายพรานนะวันนี้นะ หากินริมถนนครับ <laughs> ถุงอวนยาวนะ ส่งปลาไม่ถึงก้น <laughs> เอา คันสุดท้ายนะครับ จบแล้วนะคลิปนี้นายพราน <laughs> กู้เบ็ดตากฝนครับ ก็เดี๋ยวกลับไปสรุปปลากันที่บ้านนะครับ นี่ ชุดนี้ของเมื่อคืนครับ ส่วนในถุงนี่ของเมื่อเช้าทั้งหมดครับ เอา ดูฮะ คลิปนี้เป็น วันแห่งปลาช่อนนะ <laughs> โอ้โห ใหญ่มีเล็กมีครับ เดี๋ยว นับตัวกันหน่อยนะ นี่ ตายซะเยอะครับ ตัวตายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำเป็นพวกปลาเค็มไว้เนาะ โอ้ เดี๋ยวนะสองสี่หกแปดสิบ น่าจะเท่าไหร่สิบเอ็ดตัวปะ สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดตัวครับทั้งหมดคลิปนี้นี่ ของพี่โรดเขาได้หนึ่งตัวนะของเราได้สิบครับ อ่ะก็ทั้งหมดของคลิปนี้นะจากการปักเบ็ดสี่สิบคัน หากินริมถนนนะครับได้เหยื่อเขียดเนาะ โอ้ยหมานอย่าบอกใครครับผม <laughs> นู่นนะไอตัวใหญ่ๆก็อย่างเงี้ยครับ นี่ตัวนี้น่าจะได้เมื่อคืน โอ้ใหญ่สุดนะนี่ และที่เหลือก็ย่อมย่อมลงมาครับ อ่ะ ส่วนเล็กๆอย่างเงี้ยปกติเนี่ย ปกติเราโอ้ยกระโดด ปกติถ้าเป็นช่วงที่เราหาเราไม่ได้ปักเบ็ดชะโดกันเนี่ย ตัวย่อมๆอย่างเงี้ยผมก็จะปล่อยคืนหมดครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่หาปลาชะโดเนาะเราต้องหาพวกปลาช่อนไซส์อย่างเงี้ยครับไว้ทำเหยื่อ ก็เดี๋ยวจะเอาปลาชุดนี้เนี่ย ไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ คลิปนี้ก็ว้าวอีกหนึ่งคลิปนะ ก็ <laughs> แม่ครัวเปิดกล้องปุ๊บเนี่ยยิ้มรอตลอดเลยนะยาย มีความสุขอารมณ์ดีอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ชุดสวยด้วยนะวันนี้เนี่ย แหมหลังๆนี่ต้องใส่ชุดสวยออกกล้องตลอดเลยนะยาย อ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้มาทำครัวกับคุณยายกันนะครับกับเมนู
ปลาช่อนย่างผัดน้ำพริกจ้ะ
น้ำพริกปลาช่อนย่างอย่างนี้ก็ได้นะยายเนาะ
จ้ะ
ก็คือ ยายจะเอา ปลาช่อนที่ไปปักเบ็ดกันมาเนี่ยยายเอามา ขอดเกล็ด อ่าฟักไส้ฟักพุงออกใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็เอามาย่างไฟ
จ้ะ
ย่างไฟอ่อนๆให้มันสุกเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืน รอให้มันแห้งหน่อยๆใช่ไหมยาย
จ้ะจ้ะ
แล้วก็เอามาย่างอุ่นซ้ำอีกรอบนึงครับมันก็จะได้เป็นแบบปลาช่อนย่างแห้งๆอะนะ
จ้ะ
อันเนี้ยอย่างเงี้ย ที่ได้แบบนี้ก็คือพอเราย่างปลาช่อนแห้งแล้วเนี่ย มาแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ใส่ครกตำนะยาย
จ้ะ
อ่ะเป็นวัตถุดิบหลักของเรานะครับวันนี้เนื้อปลาช่อนแห้ง ก่อเต้าตั้งกระทะยายใส่
กะทิจ้ะ
ใส่กะทินะครับ เมนูนี้เนี่ยก็เป็นเมนูแบบโบราณเลยนะอีกหนึ่งเมนูใช่ไหมยาย
จ้ะ
ยายชอบทำกินมากๆครับ น้ำพริกปลาช่อนแห้งเนี่ย เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะยาย
จ้ะ
จากนั้นจะใส่อะไรครับ
ใส่น้ำพริกจ้ะ
ใส่น้ำพริกแกงเหรอ
จ้ะ
น้ำพริกแกงก็ต้องใช้เป็นน้ำพริกแกงกะทินะยาย
จ้ะ
ผัดกะทิกับพริกแกงนี่ก็หอมแล้วอะยาย
จ้ะ
จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่ปลาย่างจ้ะ
ใส่ปลาย่างนะ อืม จากนั้นก็เติมกะทิเพิ่มนะยาย
จ้ะ
จากนั้นก็ปรุงรสนะยาย
จ้ะ
ใส่
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะครับ น้ำปลาแล้วตามด้วย อะไร
ผงชูรสจ้ะ
ผงชูรสของ ราชาชูรสนะยาย
จ้ะ
อ่า สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ต่อด้วย
ราชาชูรสจ้ะ
<laughs> รสราชาไม่ใช่เหรอเนี้ย
ฮะ
ฮะ
คิดหรือเปล่าวะ
<laughs> ผิด แหม เรียกชื่อสปอนเซอร์ผิดนี่มันเป็นเรื่องไม่ดีนะยาย <laughs> ผงปรุงรสรสราชารสไก่ครับ สีส้ม
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลตัดรสหน่อยนะอ่า มันก็คล้ายๆกันราชาชูรสชูรสราชานะยายเนาะ
จ้ะหก
จำก็สลับคนแก่ก็พูดผิดพูดถูกครับ <laughs> ก็จะผัดให้เป็นแบบ เปอะๆอย่างเงี้ยนะยายนะ สุดท้ายใส่อะไรครับ
ใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูดซอยจ้ะ
อ่า ใบมะกรูดซอย อารมณ์แบบนี้มันก็จะคล้ายๆแนวคั่วกลิ้งทางใต้หรือเปล่าเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ทางใต้เขามีคั่วกลิ้งหมูอะไรแบบเนี้ยครับ ทางตราดของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าผัดน้ำพริกกันเนาะ
จ้ะ
แต่มันก็คล้ายๆกันเลยครับ เสร็จแล้วเหรอยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่ะ ปลาช่อนย่างผัดน้ำพริกนะครับ โอ้ น่ากินครับ นี่ ดูครับ น่ากินมาก นี่ จะกินเป็นเมนูน้ำพริกเลยครับ คลุกข้าวหรือว่าจิ้มผักสดแหนมผักสดได้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวยายลองชิมหน่อย ปึ๊บ มายายอะไรผักกาดเหรอ
จ้ะ
อ่ะ ลองดูครับ ฝีมือตัวเอง ไหนลองบอกไม่อร่อยอะ <laughs> ไม่อร่อยได้ไงเนาะ
อร่อยจ้ะ อร่อยจ้ะ
ทำเองนะยาย
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมลองกับ อันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่ากาบคูนนะยาย
จ้ะ
นี่ กาบคูนสดๆครับ หอมเครื่องกะทิเครื่องพริกแกงใบมะกรูดครับ อืม โคตรเด็ดเลยยายอร่อยมาก เอาอีกไหมยาย
ไม่เอาแล้วจ้ะ
พอแล้วเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวยายกินข้าวแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ผมลองอีกคำครับต้นหอม เนี่ย ก็รสชาติออก คล้ายคั่วกลิ้งอ่ะยายไงเนาะ
จ้ะ
อืม ก็ชิมให้ดูเท่านี้พอนะยาย
จ้ะ
<laughs> อร่อยครับ ใครไม่เคยลองเนี่ยลองได้เลย ในวางนี่ยาย ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันดีกว่านะยาย
จ้ะ
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับการหา วัตถุดิบพื้นบ้านเนี่ยอย่างคลิปนี้เนี่ย ปลาช่อนสิบกว่าตัวแล้วยายเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แบ่งมาทำเมนูนี้ครับก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกันกด
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วไว้พบกันใหม่
ไว้พบกัน ในคลิปหน้าจ้า
<laughs> ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย